ครับตอนนี้เรือที่เอามากับน้าหมูสองคนนะล่มไปแล้วตอนนี้ให้พี่เข้ามาช่วยครับ นั่นนะพี่เนี่ยครับ เป็นเรือ จังหวะอาจจะลุกตีปลาชะโดด้วย ได้ยินเสียงมันกัดเรือพอลุกตีปุ๊บเท่านั้นแหละครับเรือพลิกเลยคว่ำเลยดีว่ามันไม่ลึกพอลงไปประมาณระดับน้ำประมาณนี้ฮะ ถ้าไม่งั้นเรียบร้อยแน่ครับ ผมต้องเดินลุยจาก ป่ามายาลาบเดินขึ้นไปขอความช่วยเหลือจากพี่เขาขอบคุณพี่เขามากเลยฮะ กับลุงคนนี้ เดี๋ยวขอกู้เรือก่อนครับเดี๋ยว เอาให้ชมใหม่ฮะ ตอนนี้เราปลอดภัย มาถึงรถแล้วเรียบร้อยครับต้องขอบคุณคุณลุงแล้วก็คุณพี่มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ ถ้าไม่ได้สองคนนี้ไม่ได้ถึงรถแน่ ไหนจะแบตไหนจะมอเตอร์ไกค์อีกก็ตกลง ยกเรือลำนั้นให้ลุงกับพี่เข้าไปเลยฮะวันนี้ เริ่มต้นด้วยแบ็คเพร์ลมันก็ไม่ดีมาแล้วเลยยกให้เขาไปเลยครับขอบคุณอีกทีพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
แบ็คเบอร์ไว้เข้าไปเลย
ยกให้เลยครับก็ให้เป็นอุทาหรณ์นะแล้วก็เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนเลยนะครับ โอ้ย
เล่นเรือ
เล่นครับจะเล่นเรือเล่นเรือดีๆเลยดีกว่านี้เราเอาเรือเล็กมาเนี่ยทำเสร็จแล้วก็เอามาลงไฟแรกเลยครับเรียบร้อย
ไฟแรกครับเกือบตายเลยครับ
ไฟแรกเกือบตายแล้ว จากกันไปแล้วใครเป็นอุทาหรณ์ทุกคนนะครับผม เล่นเรือถ้าเล่นเรือเล่นดีๆไปเลย
เรื่องนี้ ต้องขยายครับ
บ๊ายบาย